ยังอีกกูบ่เอาดิ
เอา
กันเสียงพ่อซ้ำนี่กูบ่เอา
เอาโดม
ครับ
มึงอายบ่
อายครับผม
เอามาไว้แล้วก็บ่เอาไปนำเนาะ
ครับ
อายบ่
อายครับ
ยังไงก็อายคือกัน ไม่ไงอายโตไหมล่ะ ตายไม่รอเด้อ โดม
ครับผม
อยู่สีเกตจีละ
แมนครับ
คนสีเกตคนรอหลายวะล่ะ วัดตัววัดตัวนี่ มีมาคนละรอจังซี่เลย ตัว ตัวจะกินของแปลกบ่ล่ะ ของแปลกก็นั่นไม่ไงได้อยากกินบ่ รุ่นไม่ไงนี่มัดยุ่มไว้ไว้ล่ะ อันไหนลองสิรวยกูอยากจะมือสาวมา ดอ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  โอ้ยมาบ่ายกูมาเนี่ย โอ้ยยางบ่ออกไม่เลย โอ้ อุ้มไม่ไงไปนั่นล่ะ
ครับผม
ไม่ไงยางบ่ได้แล้ว อุ้มดีๆได้ละ
ได้ครับ
อย่าให้ไม่ไงดูดมือนะ
ครับผม
อุ้มดีๆได้ละ ดม
ครับผม
นี่จังซี่ล่ะ ไม่ กูหนีไปก็ได้วะอึ๊บ เจ้าจังใดก็บ่หลุดจังใดก็บ่หลุดจังใดก็บ่หลุด เจ้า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  ให้ยี่สิบบาท ให้อีกยี่สิบบาท พอ พอ เอาเงินทอนกูขึ้นมา กูกูจักตัวว่ากูเฒ่าแล้ว โด่งมันลงฉลา ลงสา โดม พ่อละมั้ง อ่า โอ้สบายแล้วเรา เอามายางไงเดี๋ยวฮะเนี่ย
ขอบ